ที่สอง ที่สามโอ้ โอ้คณะกรรมการมันก็โอ้เขาก็เป็นกรรมการนักใจกันน้อมนะ
เออ
ตามเลยครับ อาจารย์
เจ้าก่อนที่เราจะประกาศผลนะเจ้าขอเรียนเชิญนะเจ้าทางอาจารย์ประดิษฐ์นะเจ้าอาจารย์ประดิษฐ์มณีคัตนะเจ้า ประธานชมรมผู้สูงอายุบ้านเหมืองง่านะเจ้าขึ้นบนเวทีนะเจ้าเพื่อจะมอบเอาเอาข้างหน้าเลยนะเจ้าข้างหน้าเวทีนะเจ้าด้านหน้านะเจ้า
ข้างหน้าเลยครับอาจารย์ ข้างหน้าเลยครับ
เจ้า
ที่สามรองประกาศเลยครับ
เจ้า ต่อไปนะเจ้าเป็นการประกาศผลนะเจ้าการประดิษฐ์กระทงนะเจ้าจากวัสดุธรรมชาตินะเจ้ารางวัลที่สามนะเจ้ารองชนะเลิศอันดับสองนะเจ้าได้แก่ มีซาวด้วยนะเจ้าอันบะตื่นเต้นนะเจ้าของคุณผ่องศรีศรีวิชัยเจ้าหรือพี่น้อยนะเจ้า
เชิญเจ้าเชิญเข้าเชิญเจ้าเชิญครับ คุณพองศรี
อ๋อตัวแทนนะเจ้าตัวแทน
อ๋อตัวแทน
ก็ว่าพี่น้อยยังมาตัวน้อยลง อ่า
เข้าทรงเป็นตัวนอโอ้ครับผมครับ
นี่นะเจ้ายิบกระทงเดียวกระทงโชว์ตัวนะเจ้า
ท่านที่สามนอเจ้า
อ่าเสียบไปเลยเสียบรางวัลเลย
ถ่ายรูปไปตีลึกครับครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวรอร้อยพร้อมกัน
เจ้า
แต่แต่แต่ สาวต้นสาวต้น
ของยายสุพรรณจันทนารีเจ้า
ยายสุปายตานาลี
ยายผ่านเอาตัวแทน
อ๋อ เราคนคนไม้อยู่นี่เหรอ อ๋อ อ้าวที่สองเนาะ
ได้หมดกันอ่ะ
ครับ
ถ้ามาได้เข้าไปหนังล้านน้ำหวน
หา
ทำได้เข้าไปหนังละคนห้ารางวัล
อ่า
เจ้าและรางวัลกระทงสวยงามนะเจ้าที่หนึ่งได้แก่ กระทงของคุณสายสวาศรีเลสินเจ้า
เชิญป้าทองมาห้าแตนครับเชิญป้าทองครับ
อันนี้นะเจ้าจะใจใบ
ห้องป้าไปอย่างนี้เลย
เศรษฐีเรือนนอกเรือนในอย่างนี้เจ้า
ใช่เจ้า
อันนี้เลยเจ้า อ่านะเจ้าอันนี้ก็จะสวยงามนะเจ้ากลีบกระทงนะเจ้าก็ทำมาจากอ่าต้นไม้ ต้นต้นไม้มงคลนะเจ้าเจ้า ขอบคุณนะเจ้าทางอาจารย์ประดิษฐ์มณีคัตนะเจ้านะเจ้าฮือกับผู้มาร่วมงานนะเจ้าได้ร่วมกิจกรรมกันแหมนักขนาดเลยนะเจ้า
ครับ ทุกกิจกรรมมาสู้จะมีรางวัลตัวน้องอ้อม
เจ้า
ครับ
เจ้าทุกท่านที่มาร่วมนะเจ้าสามารถจะร่วมกิจกรรมนะเจ้าร่วมการละเล่นการแสดงอย่างได้นะเจ้า
ท่านที่ชื่นชอบการรำวงเตรียมตัวนะครับ เสาะคู่กันนะครับจะ เอาคู่ชีวิตหรือว่า คู่ที่ว่าอาจจะ เพื่อนกันนะอย่างก็ได้ครับพอเป็นคู่นะครับ จัดเตรียมไว้นะครับจะมีรางวัลคือทุกรอบเขาจะจัดรอบละสองเพลงเนาะ
เจ้า
ครับเอแฮมลองสักคำนะครับ
อ่ากระทงของไข่นะเจ้าที่ยังไม่ได้มาเอานะเจ้ายังมีอยู่ที่ด้านหน้าเวทีนี่อยู่นะเจ้า ตาสุดท้ายอ่ะเจ้าตาตัง ตังปลายปลายนะเจ้า
ว่า ตาไม่มีสองตากับกว่าทยอยลงนะครับนะครับท่านที่ทำบางท่านก็ อาจจะไปรอจะรอรอก่อนก็ได้นะครับครับ
นะเจ้าตอนนี้นะเจ้า ผู้ที่มาร่วมงานนะเจ้าก็ได้นำกระทงไปลอยนะเจ้าตีตาหน้านะเจ้า
ก็ได้บอกน้องอ้อมช่วงต่อไปเขาจะให้เตรียม
เจ้า
รำวงเป็นครูไว้
เตรียมรำวงนะเจ้า
ครับผมพร้อมแจกรางวัลเนาะ
เจ้า
ครับ อ๋อเรื่องบอกกันน้องอ้อม
เจ้า
พอดีเดี๋ยวเจ้าเปิดพอในในข่าวต่างประเทศเพราะว่าคืนนี้มันมีเหตุ
เจ้า
มหัศจรรย์เกิดขึ้นเพราะว่าพระจันทร์สีน้ำเงิน
เออ อ๋อเจ้า
มันจะเกิดขึ้นในรอบเจ็ดสิบหกปีน้องอ้อม
เกิดขึ้นเป็น
วันนี้
เจ็ดสิบหกปี
วันนี้จะเกิด ครั้งสุดท้ายจะเกิดขึ้นเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
เจ้า
สองคนเขาจะเกิดเนี่ย
เจ้า
แต่วันนี้ รัฐนาศาสตร์บอกว่าเป็นครั้ง ครั้งแรกในรอบเจ็ดสิบหกปี
เจ้า
วันนี้แต่เขาจะหันทีหันทีผู้เรื่องเนาะ
จะเป็นจะเป็นสีน้ำเงินเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
ปรากฏการณ์พิเศษจะ ปรากฏการณ์บลูมูน
อ๋อ
ครับเป็นสีน้ำเงินออกสีน้ำเงินฟ้าๆอย่างเนาะ
เจ้า เจ้า
แต่พวกเขาจะหันทีก่อน
แต่เขาอาจจะเห็นด้วยตาเปล่าบัดชัดหรือว่าบะเห็นนะเจ้ามันต้องส่องกล้องดูนะเจ้า
ตามอย่างนะน้อมนะวันนี้ฝรั่งมาถือวันน่ะ
วันฮาโลวีน
บ้านเฮาไปเกี่ยวดอก
บะเกียวเจ้าบะเกียว
แต่ฝรั่งเขาชอบรอกันวันนี้นะ
เจ้า
แต่งทีแต่งอย่างรอกันไม่ไปถือกันเนาะ
เจ้า เป็นสนุกสนานไปเหี่ยนะเจ้า
แต่ที่บ้านเฮามันจะแต่ประเพณีบ้านเฮา
เจ้า
บ้านเฮาคือมีเป็นมาได้เนาะ
เจ้า
ครับ
แต่ตอนนี้นะเจ้าทาง เจ้าสำหรับงานในวันนี้นะเจ้าทาง โรงเรียนภูมิปัญญาบ้านเหมืองงานนะเจ้าจะได้จับขึ้นนะเจ้ากูนะเจ้าใครจับกูได้แล้วออกมาเลยเจ้าออกมาด้านหน้าเลยนะเจ้า
อ่า อาป้าจะทอง พี่พิมพ์ใจ
อ่า เรียนเชิญนะเจ้าเรียนเชิญนะเจ้า
คณะกรรมการทุกท่านอ่าจับกูมาเลยครับเขาจะตอนไว้จะเอาซอกกูละตอนไว้ซอกกูละ
เอาจะ
เอ่อ
คู่ปฐมฤกษ์นะเจ้า
ครับ ขอเรียนเชิญอาจารย์สุทิพย์ตัวนะครับอาจารย์ อาจารย์สุทิพย์อ่า แล้วก็ พี่ติ๋มนะครับกิติรัตน์นะครับเชิญนะครับผมอ่าเพื่อเกียรติ รอบแรกปฐมฤกษ์ครับได้รางวัลหมด